บัค จำฉันได้ไหม แม่นายชื่อซาร่า นายเคยเอาหนังสือพิมพ์ยัดรองเท้า ทางการต้องการตัวนาย ฉันไม่ทำแบบนั้นแล้ว คนที่คิดว่านายคนทำ พวกนั้นไม่ปล่อยนายรอดแน่ กัปตัน แม้ว่าคนมากมายคิดเป็นฮีโร่ แต่บางคนก็ใช้คำศาลเตี้ยมากกว่า คุณใช้อำนาจจนขีดจำกัด นั้นเป็นสิ่งโลกต้องทนต่อไป ฉันรู้ว่าบัคกี้เป็นเพื่อความหมายต่อคุณ แต่อย่ายุ่งกับเรื่องนี้เลย คุณมีแต่จะทำให้แยกโยง แล้วคุณจะจับผม มันต้องมีผลตามมา กัปตัน คุณดูไม่สบายวันนี้เหนื่อยหน่อย ถ้าเราสามารถยอมรับว่าพวกเราร้าย ผมไม่คิดอย่างนั้น บางครั้งผมก็อยากจะฝันสวยๆของคุณหรอก ผมแค่อยากแน่ใจว่า พวกที่เขายิงคนสุดท้ายก็ต้องมายิงผมเหมือนกัน คุณรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณอยากใช้กำลังเป็นทางออกจริงๆเหรอ เอาไงดี เราสู้ แต่คุณรู้ว่าผมไม่มีเลือกทางอื่น แต่เขาเป็นเพื่อนผม ผมก็เคยเป็นเพื่อนคุณ กัปตันอเมริกา civil war สิบแปด เมษายนในโรงภาพยนตร์ ฝากกด sub และกดไลค์ด้วย ซับสไครบ์นะ